Hello everybody สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับ Teacher Fai นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์นะคะ ในหัวข้อ Healthy habit นะคะ ซึ่งคำศัพท์ทั้ง แปด คำนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยนะคะ แล้วก็วิธีการดูแลการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็คำศัพท์อื่นๆ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์ทั้ง แปด คำนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำศัพท์ต่อจากหน้า A B C เลยนะคะอ่ะเรามาดูคำแรกค่ะ headache headache แปลว่าปวดหัวค่ะ คำที่สองค่ะ toothache toothache แปลว่าปวดฟันค่ะ คำที่สามค่ะ stomach ache stomach ache แปลว่าปวดท้องค่ะ คำที่สี่ค่ะ sore throat sore throat แปลว่าเจ็บคอค่ะ คำที่ห้าค่ะ cold cold แปลว่าไข้หวัดค่ะ คำที่หกนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ การดูแลสุขภาพนะคะ exercise exercise แปลว่าออกกำลังกายค่ะ คำที่เจ็ดค่ะ clean teeth clean teeth แปลว่าแปรงฟันหรือทำความสะอาดฟันนั่นเอง และคำสุดท้ายค่ะ have a show have a shower have a shower ก็คืออาบน้ำโดยฝักบัว แต่ถ้านักเรียนอาบน้ำในถังเราจะพูดว่า have a bath นะคะ have a bath นะแต่คำนี้ก็คือ shower แปลว่าฝักบัวนั่นเอง อาบน้ำโดยฝักบัวนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ให้นักเรียนทำการบ้านส่งมานะคะ ให้ถ่ายรูปส่งมานะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า See you again next time. Goodbye.